ช่วง On The Road ถนนปลอดภัยครับ ในช่วงนี้ก็ยังคงอยู่กับผมธนงศักดิ์ทองงอก เวลาที่เราพูดถึงอุบัติเหตุครับ เราก็อาจจะไปโฟกัสกันที่พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้รถใช้ถนนครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะเป็นสาเหตุร่วมด้วยนะครับ นั่นก็คือสภาพถนนในเมืองไทยเองครับ เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะรู้นะครับว่าถนนในเมืองไทยเนี่ยมันอันตรายสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนหรือไม่ และมีมาตรฐานที่เทียบเคียงได้กับสากลหรือไม่อย่างไรครับ โดยในวันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับศาสตราจารย์ ดร.เกษมชูจารุกุลครับ ท่านเป็นอนุกรรมการด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านยานพาหนะ เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนรัฐสภาครับ และท่านยังเป็นรองคณบดีและผู้จัดการศูนย์ความเป็นเลิศ ThaiRAP คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ วันนี้ผมตั้งโจทย์ที่อยากจะรู้และก็ได้คำตอบก็คือ ถนนในเมืองไทยอันตรายจริงหรือครับ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะทราบว่าสภาพถนนครับ มันมีความเกี่ยวข้องหรือมีผลต่ออุบัติเหตุมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับในเรื่องถนนในเมืองไทยนะครับเราอาจจะต้องแยกประเภทก่อนเพราะว่าเมื่อเราพูดถึงถนนนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำว่า road ทั้งคำว่า street ทั้งคำว่า highway แต่ภาษาไทยเราใช้คำว่าถนนเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นถนนในบริบทที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นถนนที่อยู่ในเขตเมืองในเขตชุมชนหรือเป็นถนนที่อยู่ระหว่างต่างจังหวัดก็ได้เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างต่างจังหวัดก็ได้หรือเป็นถนนระดับที่เป็น
ครับ
ทางด่วนหรือว่าเป็นทางพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนครับมันมีความปลอดภัยที่แตกต่างกันนะครับ
ครับ ถ้าดูจากสภาพถนนที่เกิดขึ้นของบ้านเราอย่างที่อาจารย์เรียนบอกไปนะครับ ว่าจะมีถนนแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน แสดงว่าถนนแต่ละประเภทก็จะมีความปลอดภัยที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหมครับ
ในเชิงวิศวกรรมครับเวลาเราออกแบบแน่นอนครับเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงเป็นสิ่งแรกเลยนอกเหนือไปจากเรื่องของความสามารถในการเคลื่อนตัวของยานพาหนะในด้านของการจราจรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในบริบทของถนนที่มีศักดิ์สูงๆนะครับอาทิเช่นถนนที่เป็นทางด่วนทางพิเศษหรือเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับเรื่องของ safety เนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบให้รถสามารถที่จะใช้ความเร็วได้สูงและยังปลอดภัยได้ ในขณะเดียวกันครับตรงกันข้ามถนนที่เป็นถนนขนาดเล็กถนนในบริเวณชุมชนบริเวณเขตโรงเรียนโรงพยาบาลตรงนี้เป็นถนนที่เรามองในเรื่องของความสามารถในการเข้าถึงมากกว่านะครับก็คือเราต้องการให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในบริเวณนั้นเข้าสู่บริเวณชุมชนเข้าสู่วัดสู่โรงเรียนตรงนี้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นความเร็วที่เราออกแบบก็จะเป็นความเร็วที่ลดต่ำลงในขณะที่สามารถที่จะสัญจรได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับลักษณะของถนนขึ้นอยู่กับลำดับชั้นของถนนครับว่าตรงนี้เนี่ยเรามีการใช้ความเร็วมากน้อยแค่ไหนซึ่งในเชิงของวิศวกรรมจราจรเราจะออกแบบในเรื่องของมาตรฐานต่างๆของการออกแบบถนนตรงนี้ให้สอดคล้องไปตามแต่ละถนนครับ
ครับทีนี้ต้องเรียนถามนะครับว่ามาตรฐานในการออกแบบถนนของเมืองไทยถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ยของเราเป็นอย่างไรบ้างเพราะถ้าดูจากสถิติของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เมืองไทยเนี่ยของเราขึ้นชื่ออยู่ในอันดับสูงๆของโลกด้วยซ้ำไปนั่นเองนะครับ
ครับ ในเรื่องของ การชนที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับจริงอยู่ว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีหลากหลายสาเหตุที่เกิดขึ้นได้มันมีหลากหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคนผู้ขับขี่นะครับตัวของยานพาหนะหรือแม้กระทั่งตัวถนนแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ตามต้องเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับเรามีงานวิจัยที่สรุปว่าส่วนใหญ่ของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะมีเรื่องของปัจจัยตัวบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น
ครับ
คราวนี้ถ้าเรามามองในเรื่องของถนนโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เรามีมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าประเทศไทยเราก็ไม่ได้น้อยหน้ากับประเทศอื่นๆในโลกนี้เลยนะครับเรามีมาตรฐานที่สามารถที่จะออกแบบถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบันครับเราอาจจะต้องมีการคำนึงถึงมากยิ่งขึ้นในบริบทของผู้ใช้ที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้ที่เปราะบางครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเดินเท้าคนที่ใช้จักรยานหรือแม้กระทั่งคนที่ใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งมันมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะมากในประเทศไทยแล้วก็ในพื้นที่ใน Southeast Asia ตรงนี้นะครับอาจจะต้องคำนึงถึงกลุ่มนี้มากขึ้นในการออกแบบถนนด้วยครับ
ครับ ฟังแล้วอาจจะเพิ่มความมั่นใจให้กับคนฟังมากขึ้นว่าถนนของเรานั้นก็สร้างได้มาตรฐานสากลครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการคำนึงถึงองค์ประกอบอื่นร่วมด้วยมากขึ้นครับซึ่งองค์ประกอบที่ว่าในการก่อสร้างถนนเส้นหนึ่งการออกแบบถนนเราต้องคำนึงถึงปัจจัยสิ่งใดบ้างครับ
ในเชิงของวิศวกรรมนะครับเวลาเราออกแบบถนนนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นครับมันจะมีคำสองคำที่เราจะต้องวิเคราะห์ควบคู่กันนั่นก็คือคำว่า safety ก็คือความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็คำว่า mobility ก็คือความสามารถในการเคลื่อนตัวของถนนนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราพยายามที่จะรักษาความสมดุลของสองประเด็นตรงนี้อยู่แต่ในหลายๆกรณีครับบางทีเราไปเน้นในเรื่องของการใช้ความเร็วเพื่อให้รถเคลื่อนที่ได้เร็วในขณะที่ ความปลอดภัยอาจจะถูกละเลยแล้วก็อาจจะเป็นในทิศทางตรงกันข้ามบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกแบบตรงนี้นะครับองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยทางถนนในเชิงวิศวกรรมเนี่ยต้องเรียนว่ามันมีตัวแปรอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
หลายสิบตัวแปรเลยนะครับถ้าดูจากบริเวณถนนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขีดสีตีเส้นเรื่องของสภาพผิวทางนะครับเรื่องของอุปกรณ์ที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในตัวถนนนะครับรถเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเสาไฟป้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายเตือนป้ายบังคับหรือว่าป้ายแนะนำก็ตามหรือแม้กระทั่งเรามองออกไปบริเวณสองข้างทางถนนครับเรื่องของไหล่ทางเรามีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะครับสภาพพื้นที่สองข้างทางเรามี
ครับ ครับ
clear zone นะครับ clear zone ตรงนี้สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ให้สำหรับรถที่เกิดการฉลับออกไปนอกถนนเนี่ยสามารถที่จะหักเลี้ยวกลับมาสัญจรบนตัวถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันจะถูก ควบรวมอยู่ในการออกแบบในเชิงของวิศวกรรมเพื่อทำให้ถนนของเราเนี่ยมันมีความปลอดภัยอยู่แล้วครับ
หมายความว่ากว่าจะออกแบบมาเป็นถนนเส้นหนึ่ง ก็ต้องมีการวางแผนมีการวิเคราะห์กันอย่างถี่ถ้วนแล้วแต่อาจารย์เกษมครับทำไม มันยังมีบางจุดบางถนนครับที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนชาวบ้านเขาไปลือกันว่าเป็นโค้งร้อยศพครับซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์บ้างนะครับแต่ว่าในมุมของวิศวกรรมครับมันสามารถที่จะอธิบายในเรื่องนี้ได้หรือไม่ครับ
ครับในเชิงของวิศวกรรมนะครับเราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาจุดเหล่านั้นนะครับในเชิงวิศวกรรมเนี่ยบางทีเราเรียกว่ามันเป็นจุดเสี่ยงหรือจุดอันตรายหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า black spot นะครับหรือในบริเวณที่เป็นทางโค้งเนี่ยโค้งที่มันมีความอันตรายหรือภาษาชาวบ้านเรามักจะพูดกันถึงในเรื่องของโค้งร้อยศพอย่างนี้เป็นต้นนะครับจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ส่วนหนึ่งในเชิงของวิศวกรรมนะครับอย่างกรณีของบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับถนนในบ้านเราเนี่ยได้มีการมาวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีก็คือเขาก็จะเอาสถิติการชนที่เกิดขึ้นในบริเวณต่างๆเอามาวิเคราะห์แล้วก็หาว่าบริเวณไหนที่มีการเกิดการชนบ่อยนะครับตรงนั้นแหละครับคือสิ่งสำคัญจะต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าปัจจัยที่แท้จริงที่มันทำให้เกิดการชนหรือเกิดความรุนแรงของการชนที่มันรุนแรงเนี่ยในบริเวณนั้นมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับซึ่งอย่างที่นำเรียนครับมันก็มีปัจจัยเรื่องของคนรถถนนและอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการใช้ความเร็ว
ครับ ครับ
นะครับผมอยากจะเน้นประเด็นสุดท้ายเนี่ยครับเรื่องของประเด็นการใช้ความเร็วนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เรามีการกำหนดเรื่องของความเร็วจำกัดอยู่บนถนนก็ตามแต่ด้วยตัวกฎหมายเนี่ยเรายังมีการอนุญาตให้รถใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับในบริเวณที่เป็นเขตชุมชนเขตเทศบาลเนี่ยถ้าตามตัวกฎหมายเนี่ยเราอนุญาตให้ใช้ความเร็วได้ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ในขณะที่บริเวณที่เป็นนอกเขตเทศบาลนอกเขตชุมชนนะครับตามกฎหมายไทยเนี่ยเรายังยอมให้ได้ใช้ถึง90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคราวนี้ ตัวเลขตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้กับทุก section ทุกส่วนของถนนนะครับอาทิเช่นเรากำลังพูดถึงทางโค้งนะครับเมื่อรถเข้าโค้งเนี่ยในเชิงวิศวกรรมเราจะมีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนนะครับว่าข้างหน้ามีทางโค้งเรามีการติดตั้งความเร็วจำกัดที่จะลดลงเรามีการออกแบบในเชิงของเลขาคณิตของทางถนนให้รัศมีโค้งตรงนั้นเนี่ยให้รถสามารถที่จะเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆครับส่วนหนึ่งมันเกิดจากการใช้ความเร็วที่สูงเกินกว่าความเร็วที่ออกแบบเอาไว้ก็เลยทำให้รถตกถนนรถเกิดการชนขึ้นมาแล้วก็เกิดความสูญเสียที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
ครับ ครับ แสดงว่าถ้าทุกคนเดินทางแล้วไปเจอป้ายกำกับความเร็วเอาไว้นั่นคือสิ่งที่ทุกคนนั้นจะต้องปฏิบัติตามใช่หรือไม่ครับ
ถูกต้องครับอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าความเร็วจำกัดเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความเร็วที่เราใช้ในการออกแบบในด้านของวิศวกรรมครับเวลาเราออกแบบถนนนะครับในเรื่องของความเร็วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสมการที่เราจะใช้คำนวณว่าเมื่อมีความเร็วเท่านั้นเท่านี้รถสามารถที่จะเข้าโค้งเราก็สามารถที่จะสัญจรได้อย่างปลอดภัยหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อไรก็ตามครับที่ขับเร็วเกินกว่าความเร็วจำกัดหรือเกินกว่าความเร็วที่เราใช้ออกแบบสูงไปมากๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายเกิดการชนได้แน่นอนครับ
ครับ ครับซึ่งแต่ละถนนก็จะมีการออกแบบให้ใช้ความเร็วที่แตกต่างกันครับซึ่งก็จะมีป้ายที่กำกับความเร็วเอาไว้นะครับว่าถนนเส้นนั้นจะต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่อย่างไรจึงจะปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนเองนะครับใครที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องดูแล้วก็สังเกตป้ายที่กำกับความเร็วเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.เกษมชูจารุกุลอนุกรรมการด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านยานพาหนะเกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนรัฐสภาครับและท่านเป็นรองคณบดีและผู้จัดการศูนย์ความเป็นเลิศไทยแรปคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมธนงศักดิ์ทองงอกลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ